ไปแล้วครับถึงแล้วครับผมมาดูกัน ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมชื่อออมนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาฟาร์มตกปลานะครับผมว่า30นาทีจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับฟาร์มรอบเมืองนะครับผมอันไหนจะได้ดีกว่ากันไปดูกันเลยครับผม กดปุ๊บอะไรก่อนนะครับเบ็ดตกปลาสอนตกปลานะ แล้วคันเบ็ดไปไว้นะครับเลขหนึ่ง กดตัว E รอให้หลอดเต็มนะครับผม เราจะจับเวลากันเลยฮะ ตั้งแต่ สี่ทุ่ม 40นะครับผม ถ้า30นาทีมันต้องไปห้าทุ่ม ห้าทุ่ม 10นะครับ A S D W W โอเค นี่ครับคือจะได้ปลาโอ้ได้ฉลามครับผม มันจะได้ปลาไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่เราจะได้ปลาไม่เหมือนกันนะครับ มาดูกันนะครับมาสอนตกปลาไปด้วย A W A D A โอเค นี่ไงอันนี้ได้ปลานางฟ้านะ ช่วงนี้คนออนเท่าไหร่ครับเนี่ย700นะครับช่วง peak time นะครับ714เมือง wip town นะครับผมตอนนี้เมืองเดิมเลยที่เราทำคลิปแรกไปนะครับผม ตกไวๆหน่อยสิเออเออ S D W โอเค สองสองไม้เดิมเฮ้ยโหดจังอ่ะ มีคนจะใส่กันยังไงขายเงิน ตกปลานะครับ ตกกันไปยาวๆเลย ตำรวจ10 D A D D D ตำรวจ10หมอ14สภา11ว่ะตอนนี้ ได้เต่านะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปยอดให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ผมมี2,000เอ้ย28,420มา2,200อะไรกันแล้ว โอ้โห W W S W แบบว่ามันไม่ใช่ AFK ซะทีเดียวนะ มันเป็นกึ่ง AFK ครับผม มันแบบเราอยู่เฉยๆก็จริงแต่เรายังต้องคอยกดอยู่นะ เรายังต้องคอยกดอยู่ D A D W A โอเคเราจะหาเรื่องนั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ตกเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้น่าจะแบบเป็นตัวอันนี้แล้วมั้งสุดท้ายแล้วมั้งใช่ปะ เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับอันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายให้อีกตัวแล้วกันมันเหลือมันตอนนี้มัน24นาที จะ25นาทีแล้ว25นาทีแล้วตอนนี้อันนี้เป็นตัวสุดท้ายกันเลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไอ้ฟาร์มรอบเมืองมันก็ผมก็ไม่ได้ฟาร์มแบบ25เป๊ะขนาดนั้นนะ D A D S S โอเคไปเราขี่รถไป ขายกันดีกว่าครับผมเราได้อะไรมาบ้างครับ อันนี้คือเงินที่ผมฟาร์มรอบเมืองจากคลิปที่แล้วมาได้สองหมื่น เอ้ย 28,420นะครับ มาดูกันว่าตกปลา25นาทีจะได้เท่าไหร่นะครับ จะได้เยอะกว่าฟาร์มรอบเมืองหรือเปล่า หรือจะได้น้อยกว่านะครับ ไปรอดูกันเดี๋ยวผมวิ่งไปหารถแป๊บ ตรงนี้ผมก็จะอัดยาวไปเลย จะพูดยาวไปเลย จะพูดแบบว่าไม่หยุดเลยครับผม ให้มันไม่มีช่วง dead air นะ หรือว่าถ้าช่วงไหนผมเงียบเกิน5วิผมก็จะ ตัดออกนั่นเอง ไป รับ500โล 2.5 ก็ขายกัน 2-3 M หน่อย500โล ระเบิด 55% นะครับ เราจะมาแบบปั้นตัวสร้างตัวกันในเมือง wip town นะครับ อยากมีก็ต้องสร้าง ไม่ต้องมาอ้างว่าบ้านจนเลยอะ ไปกัน โพสเต็มแล้วสาวๆก็เยอะนะครับเมืองนี้ ผมว่า เยอะมากนะสาวๆเมืองนี้ เผลอๆจะเยอะกว่าผู้ชายนะเพราะว่าผู้ชายเห็นแทบจะไม่มีใครลงอะไรเลย เป็นผู้หญิงล้วนๆเลยที่ลง ผู้หญิงลงเยอะมาก โพสในทวิตเนี่ย ใกล้จะถึงจุดอีโคที่แบบเราจะไปขายของกันแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น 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 ถึงแล้ว รอบตัดไปทีนี้ไปแล้วครับ ถึงแล้วครับผม มาดูกัน ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ กดไปที่ขายทั้งหมด 19,168 บาทนะครับผม สรุปเลยนะครับว่า ฟาร์มตกปลา 25 นาทีกับ ฟาร์มรอบเมือง 25 นาที ฟาร์มรอบเมือง ดีกว่าครับผม จบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร รอดูเลยครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ